มาค่ะวันนี้นะคะถ้าใครได้ติดตามเนเน่จากการที่เห็นชุดนี้นะจะได้รู้เลยว่าวันนี้นะคะเนเน่รีวิวรถตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น จนตอนนี้5 โมงแลงแล้วทุกคนจนพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนเน่ยังรีวิวรถบเบิร์ดเลยจ้ะทุกคนจ๋าไฮเบิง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 ยังบเบิร์ดเลยเอาเลยวันนี้น่ะเอาให้ตายกันไปข้างนึงเลยมาจ้ะสวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะอยู่กับเนเน่อายุน้อย100 โลนะคะ Energy มาค่ะวันนี้นะคะเนเน่อยู่กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo หน้าหมูนะจ๊ะทุกคนจ๋าคันนี้นะคะได้รถสีขาวนะคะกระจังหน้าค่ะเป็นโครเมียมนะคะตัดกับสีดำสวยมากตาไฟนะคะใสๆปิ๊งๆเลยจ้าตาไฟดวงใหญ่ๆโตๆคันนี้นะคะรถปี 2020 นะจ๊ะเอาถอยให้ Fortuner เข้าหน่อยจ้ะคันนี้เดี๋ยวน่าจะได้รีวิวกันอีกนะคะ อ่ะเรามารีวิวคันนี้ก่อนเอาน้องหมูป่าหน้าไหม้ของฉันก่อนนะคะคันนี้นะคะล้อหน้านะคะเป็นล้อกระทะเดิมนะคะจากโรงงานเลยยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้ง4เส้นจ้ะแต่สำหรับลูกค้านะคะวันนี้ที่ติดตามเนเน่จนตั้งแต่เช้าจนเย็นขนาดนี้เอาไปเลยค่ะยางใหม่ฟิล์มใหม่ติดให้ใหม่รอบคันไปเลยนะคะคันนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างกระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะตัวรถนะจ๊ะลูกค้าจ๋านี่จ้าเปิดให้ดูเลยคันนี้เป็นตัว smart cab cab เปิดได้นะคะอันนี้เปิดด้านหน้าให้ดูก่อนเดี๋ยวจะเปิด cab ให้ดูด้วยนะคะ ด้านในนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าพวงมาลัยนะคะจะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะเกียร์ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์กระปุก6 speed จ้ะทุกคนจ๋ามีหน้าจอมาให้แล้วนะคะสามารถเสียบบลูทูธฟังเพลงดูหนังฟังเพลงกันไปเลยเอาให้ชิลเอาให้สุดนะคะและเดี๋ยวให้ดูรอบคันว่าคันนี้สวยมากจริงๆค่ะเดินให้ดูเลยเดินจนกว่าแสงจะหมดกันไปเลยวันนี้นะคะนี่จ้ะให้ดูเลยจ้ะด้านหลังนะจ๊ะไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะคะที่เปิดตรงนี้เป็นสีดำนะจ๊ะนี่ Toyota Revo นะคะอ่ะเปิดให้ดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยนะคะคันนี้แม็กไลเนอร์สวยๆเดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวร่องรอยการใช้งานเนี่ยถือว่ามีน้อยมากๆนะคะนี่ค่ะรอยอาร์คด้านข้างนะคะมีอยู่ครบทั้งสองฝั่งทุกคนจ๋านี่ สวยๆดูเพื่ออะไรดูเพื่อตอกย้ำความมั่นใจให้ลูกค้ามั่นใจกับเนเน่ได้เลยว่ารถที่เข้ามานั้นไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟช็อตไม่มีไฟไหม้มีแต่คันสวยๆเข้ามาสภาพนางฟ้าแบบนี้เลยวันนี้นะคะเปิดโปรจองแค่500 บาทเท่านั้น500 บาทเท่านั้นนะควักเงิน500ได้รถเอาออกไปใช้เลยนะเพราะคันนี้ตีให้ได้เลยรถใหม่ๆแบบนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงิน0 บาทเท่านั้นแน่นอนนะคะเดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูห้องเครื่องขออนุญาตเปิดห้องเครื่องสักครู่จ้า นี่เลยมา ตามมาค่ะตามมาตามมา เสียงเริ่มไปแล้วนะเสียงเริ่มไปแล้ว น้ำมะนาวก็ไม่สามารถช่วยได้แล้วตอนนี้ มา เปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะคันนี้คันหน้าเดิมๆไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอนะคะรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่รอยมาร์คจากโรงงานก็ยังอยู่แผ่นเพจสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบค่ะฝากระโปรงสวยๆรอยอาร์คยังอยู่สติกเกอร์มอกยังอยู่นะจ๊ะนี่ฝาตัวผ้ากันความร้อนนะคะก็ยังสวยๆอยู่เลยคันนี้ เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้เป็นอย่างดีนะคะกล้ารับประกันกล้าการันตีเลยด้วยคุณภาพที่เปิดร้านเปิดเต็นท์กันมามากกว่า40 ปีเอาไปเลยค่ะคันนี้ สวยๆแบบนี้สภาพนางฟ้าแบบนี้ไม่พอเรามีการรับประกันให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ1 ปีเต็มๆเน่ ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่สาแก่ใจมารับประกันอะไรปีเดียวอยากได้โปรโมชั่นเพิ่มเติมโทรมาค่ะเบอร์โทรช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง ถ้ารู้สึกว่าคันนี้มันโดนใจโอนมาเลยไวที่สุดโอนมาโทรมาทักมานะคะส่งสลิปมาให้เนเน่เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะเนเน่จะได้มีแรงพรุ่งนี้ อีนี้จะได้มีแรงนะคะในการหาเสียงเพื่อมารีวิวรถคันต่อไปให้ลูกค้าได้ดูนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวกลับบ้านไปวอร์มเสียงก่อนนะจ๊ะ นะคะสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่2นะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมา
จากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ